LED Smart Ceiling Lamp Enjoy โคมไฟ RGB ที่สามารถควบคุมผ่านบลูทูธได้ เปิดเพลงฟังได้ control ผ่านมือถือและรีโมทได้ ตัวโคมจะเป็นแสง multicolor มีทั้งแสงธรรมดาและแสง RGB ฟังก์ชันการใช้งานแสง Daylight แสง Warm White แสง Cool White แสง RGB มีลำโพงในตัวสามารถฟังเพลงได้ ควบคุมผ่านรีโมทและบลูทูธ ควบคุมด้วยแอปพลิเคชัน iLink เปลี่ยนแสงได้ถึง เก้าสิบสอง โหมด ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานรีโมท สามารถเปิดปิดได้ที่ปุ่มสีแดงด้านบน เปลี่ยนโหมดเป็นแสง RGB ได้ และยังสามารถเปลี่ยนเป็นแสงขาว แสงเหลือง แสงขาวนวลได้ด้วยปุ่มเดียว ส่วนฟังก์ชันอื่นๆสามารถดูตามรูปภาพได้เลย ต่อไปจะเป็นการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน สามารถควบคุมผ่านแอป iLink ได้เลย ตัวอย่างฟังก์ชันการใช้งาน เมนู lamp สามารถปรับแสง RGB ได้ตามที่เราต้องการ มีแสงให้เลือกเยอะมาก เมนู Warm สามารถปรับแสง Daylight Warm White Cool White ได้ตามที่เราต้องการ และยังสามารถเพิ่มลดความสว่างได้ที่แถบด้านบน เมนู Music เปิดเพลงฟังสำหรับพักผ่อนได้ทุกที่ทุกเวลา
What I'm thinking, see it in your eyes. You hate that you want me, hate it when you cry.
เมนูสุดท้ายเมนู Scene ปรับเลือกโหมดของแสงไว้สำหรับปาร์ตี้ได้มากถึง เก้าสิบสอง โหมด และยังสามารถเปลี่ยนแสงได้ตามจังหวะของเพลงได้อีกด้วย
Échale saliva, se fue. Este, este, este o este. Échale saliva, se fue. Este, Coge cual tú quieras. Este o este.
และสุดท้ายสามารถตั้งเวลาปลุกได้ รวมถึงการตั้งเวลาเปิดปิดของโคม โคมไฟรุ่นนี้สามารถติดตั้งได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องเล่นเกม หรือจะเป็นห้องน้ำ อาบน้ำไปฟังเพลงไปร้องเพลงไปก็ยังสามารถทำได้